แดดร่มลมตกเริ่มจะมืดแล้วครับเดินทางกันมาทั้งวันมาถึงที่สุดท้ายจะเป็นที่ไหนไปชมกันครับ
ครับผมกลับเข้าสู่รายการชิงช้าเพลงฮิตนะฮะในช่วงสุดท้ายนะครับซึ่งตอนนี้พวกเราก็ได้มาถึงบ้านของน้องนัทมาริสาแล้วนะฮะ
ค่ะ
ระยะเวลาในการเดินทางนี่ประมาณกี่ชั่วโมงครับ
ทำไมพี่ไม่รู้ว่ากี่ชั่วโมง
ไม่รู้พี่นั่งมามันก็รู้สึกว่าจะนานๆอยู่เหมือนกันจากในตัวเมืองมานี่รู้สึกว่าพอมาถึงปุ๊บบรรยากาศดีครับเย็นดีมากกี่ชั่วโมงเราเดินทางมาเนี่ย
คือต้องบอกก่อนนะคะเรื่องของเรื่องคือที่พี่พันธ์ไม่รู้กี่ชั่วโมงเพราะว่าหลับมาตลอดเส้นทางค่ะเพิ่งจะมาตื่นตะกี้เองค่ะ
ครับผม
ก็จากตัวเมืองมาถึงที่นี่ก็ประมาณ100 กิโลได้นะคะประมาณ
จากตัวเมืองโคราชหรือว่าด่านขุนทด
2 ชั่วโมงอะ จากตัวเมืองโคราชค่ะ
จากตัวเมืองโคราชมาถึงนี่100 กว่าโลครับ
จากตัวเมืองโคราชมาถึงด่านขุนทดก็ประมาณ1 ชั่วโมงครึ่งอะ
ครับ
แล้วก็จาก
จาก
วัด
วัดบ้านไร่
ค่ะจากวัดบ้านไร่มาถึงบ้านหนูก็ประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ชั่วโมงหนึ่งก็ตลอดเส้นทางคือถ้าไม่มีไฟรถยนต์เลยก็จะไม่มีไฟอะไรเลยนะครับมาถึงก็มืดตึ๊บเลย
2 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงครึ่ง <laughs> ค่ะและลำดับต่อจากนี้ไปนะคะขอเชิญทุกท่านนะคะพบและสัมผัสกับบรรยากาศบ้านของหนูเองนะคะครั้งนี้เดี๋ยวจะเป็นครั้งแรกที่หนูพาผู้ชายเข้าห้องนอนนะคะ
นี่เข้าบ้านผู้หญิงด้วย ตื่นเต้นไม่เป็นด้วย
ค่ะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างในบ้านกันค่ะว่าจะเป็นยังไงค่ะ
ครับผม ครับตามมาฮะ
ไป
โอ้โห
โอ้รูปใครเนี่ยน้องสาวนัดปะ
แล้วนี่ภาพสาวสวยที่ไหนกันล่ะครับเนี่ยทำเอาน้องพันตะลึงไปเลย
น้องสาวนัดปะ
เฮ้ยพี่
เฮ้ยน่ารักว่ะเดี๋ยวนะ รูปนี้น่ารักมากมีไลน์ไหม มีเบอร์ป่ะ
คนไหนคนไหน
คนนี้พี่จะเอาอะจะเอา
นี่ดูก่อน
น้องสาวอ่ะ
ดูท่าก่อน เป็นไง
ดูทำไมวะ เฮ้ยอะไรทำอะไรจะดูรูป
นี่ไงไม่ใกล้เคียงเลยเหรอ
เอานัดเหรอ
หนูเองนัดมาริสาชุบพุนทศค่ะพี่ ทั้งหมดเนี่ยหมดเนี่ย
อันนี้คือรูปตอนประกวดร้องเพลง
ใช่
ตั้งแต่สมัยยังเป็นผู้หญิง
ใช่เป็นยุคที่แม่ปลื้มปิติเลยค่ะ
กลับไปเป็นอย่างนี้นะ
ไม่ได้แล้วค่ะหนูตัดไปแล้ว
อ๋อถ้าเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ย
หนูตัดไปหมดแล้วตอนเนี้ย พี่จะจีบหนูเลย
ใช่
โอ้โห
เจอผู้หญิงไม่ได้ทุกวันนี้ดูตา
ตาเหมือนแสงดาวว่าบนฟ้าไหม
แต่บ้านน่าจะจุดอับสัญญาณ
ไม่ใช่สิ นี่นะคะก็จะเป็น รูปสมัยตั้งแต่แข่ง
ชิงช้าสวรรค์
ชิงช้าสวรรค์คอนเทสนะคะตั้งแต่
คอนเทส เราเคยเจอกันด้วยนะรอบ Champ of the Champ ปีที่3ครับ
ใช่ 2 หรือ 3นี่แหละประมาณนี้
ปีที่ 3เคยเจอด่านขุนทดได้ที่3เนาะ
ค่ะ ใช่
อัมพวันได้ที่1คุณเฉลียมได้ที่2
ใช่ อันนี้ก็ตั้งแต่แข่งตั้งแต่แรกเลยค่ะจนปีสุดท้ายก็จะเป็นเพลงนี้ค่ะ อันนี้ก็คือเพลงสุดท้ายที่แข่งเลยที่แต่งตัวเป็นผู้หญิง
ชื่อเพลงอะไรอันนี้ร้องเพลงอะไร
นางเสือดาวค่ะ นี้
แต่ตอนนี้ร้องนางเสือดาวไม่ได้ละ
ต้องร้องอะไร
ต้องร้องนายเสือดาว เออเออเออ
<laughs> ได้อยู่อันเนี้ยก็นิดๆหน่อยๆค่ะก็อันนี้ก็จะเป็นรูปทั้งหมดที่
อืม ที่ประกวด ร้องเพลง
แล้วก็จะเป็นจุดที่แม่ภาคภูมิใจนะคะตรงนี้เวลาคิดถึงลูกสาวคนเดิมแม่ก็จะมา
อ่า
มองรูปนะคะเพราะว่าปัจจุบันนี้ไม่มีและไม่ให้เห็น
อ่า ไม่ได้เห็นลูกสาวแล้ว
ไม่ได้เห็นแล้วมีแต่ลูก เฉาแทนนะคะตอนนี้
ลูกสาว
<laughs> ไปไหนกันต่อดีทีนี้อยากไปดูส่วนไหน
ไปไหนดีอะ ไปในห้องดีกว่าห้องของ น้องนัท
ห้องส่วนตัวหนูเลย
ห้องนอนเลย
ห้องนอนเลยนะคะ
อืมไป
ไปค่ะ ห้องนอนอยู่ฝั่งนี้ค่ะ
จำทางเข้าห้องนอนตัวเองได้ ครับผมตอนนี้เราก็อยู่ในห้องที่สาวๆหลายคนคงอิจฉาและอยากเข้ามานะครับนั่นคือห้องนอนของหนูมะลินะครับน้องนัทมลิสาเองซึ่งของที่แฟนคลับให้มานี่เยอะแยะเต็มห้องไปหมดนะครับตอนนี้น้องนัทอันนี้คือของแฟนคลับหมดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะก็เป็นของแฟนคลับที่ให้มาค่ะก็อันนี้ก็คือจะเป็นบางส่วน
อันนี้ แล้วอันนี้ตุ๊กตานี่ทำไมมันคล้ายๆกันหมดทุกตัวเลยคือมัน
ใช่ใช่คือ
แทนตัวนั้นป่ะ
เป็นใช่ค่ะเป็นแฟนคลับเขาถักมาให้แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแบบเหมือนแต่ละชุดที่เราใส่ประกวดใส่ร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยพี่
อ่า อ๋อ ถึงว่าคุ้นๆชุดสีคุ้นๆเหมือนน้องนัทใส่แล้วก็
ใช่อันนี้ก็จะเป็นพ่อกับแม่
อันนี้ฝั่ง พ่อแม่
ใช่
ฝั่งนี้คือแฟนคลับผู้ชายหรือผู้หญิงให้มา
ผู้หญิงค่ะ
แล้วผู้ชายอะ
มีเหมือนกัน
แสดงพวกผู้ชายพวกนั้นมันก็คิดเหมือนกันคิดเหมือนพี่เลย
คิดว่าอะไร
ไม่มาคิดว่าชอบไงมันจะคิดอะไรล่ะ
อ๋อ
นี่แหละครับ
แต่ว่าหนูจะมีอีกมุมหนึ่งที่แตกต่างจากในห้องนะคะคือนิดนึงค่ะนิดนึงตรงนี้
อ่า อืม
เนี่ยค่ะที่จริงมันจะมีรูปแบบว่า มีรูปอีกที่เอาลงไปแล้วก็แจกแฟนคลับไปเมื่อวันเกิดปีที่แล้ว
อ๋อ เอาไปแจกแฟนคลับด้วย
คือ แจกในงานวันเกิดที่จัดที่บ้านเมื่อปีที่แล้วค่ะแต่ว่าก็คือเหมือนแบบรูปที่อยู่ในห้องเนี้ยมันเหมือนก็จะเป็นมุมส่วนตัวของหนูพี่
อืมอืมอ่าอ่า อ่า
ข้างนอกก็จะเป็นรูปผู้หญิงใช่ไหมคะที่แบบแม่ชื่นชม
อืม
ครั้นเราจะเอารูปแบบนี้ไปติดนอกบ้านหนูคงจะโดนสอกแน่นอนค่ะ
โดนฆ่า <laughs> อันนี้ผมยาวนี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะตอนนี้ม.6 แล้วผมยาว
แต่ว่าแต่งตัวเป็น
อยู่แต่ว่า
ผู้ชายละแต่
ใช่ถ้าไม่
ตอนนี้พ่อแม่ยอมรับ
ก็ไม่ยอมค่ะ
ยังใช่ไหม
เราก็ยังสู้สุดฤทธิ์
อืม
แล้วก็ยังหลังชนฝาอยู่ค่ะนี่
นี่แหละครับนี่คือห้องนอนของน้องนัทวนิสานะครับ
ค่ะ
มีรายการนี้รายการเดียวที่พาเราเข้ามาดูในห้องนอนส่วนตัวถึงขนาดนี้นะครับชิงช้าเพลงฮิตเดี๋ยวหลังจากออกจากห้องนอนปุ๊บเดี๋ยวพวกเราให้ทีมงานออกไปก่อนแล้วเราก็จะนอนกันก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ
ใช่ค่ะ
ทั้งสองคนนอนอยู่ด้วยกัน
สองคนค่ะ
แล้วก็จะออกไปข้างนอกนะครับเดี๋ยวรอดูกันข้างนอกแล้วเราไปดูอะไรต่อเดี๋ยวขอนอนแป๊บหนึ่งก่อน
โอเค
ครับผมตอนนี้นะฮะแล้วก็ได้อยู่กับคุณพ่อคุณแม่ของน้องนัทนะครับก็สวัสดีด้วยนะครับ
ครับครับสวัสดี
นี่คือครอบครัวชุบขุนทศนะครับเป็น ครอบครัวที่อบอุ่นมากนะฮะอย่างน้อยเรามาถึงบ้านของน้องนัทละอยู่กับครอบครัวละผมขอถามคุณแม่หน่อยนะฮะน้องนัทเคยพาผู้หญิงเข้าบ้านไหมครับ
ไม่เคยจ้ะ
ไม่เคยเลยใช่ไหมฮะ
จ้ะ
แล้วเคยพาผู้ชายเข้าบ้านไหมครับ
ไม่เคยจะมีพันคนแรกแหละนะ
อุ้ยตายคนแรกสวัสดีแม่ยายพ่อตาด้วยครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
ครับครับ
พวกผมเป็นคู่จิ้นกันอยู่ผมขอถามอีกคำถามหนึ่งครับคุณแม่ครับตั้งแต่ลูกเข้าประกวดแมนทองคำซีซั่นที่2เนี่ยจนมาถึงได้เป็นศิลปินคุณแม่รู้สึกยังไงบ้างครับ
ภูมิใจมากจ้ะ
ภูมิใจ
จ้ะที่น้องนัทมาถึงจุดนี้
ครับ
จ้ะ
แค่นี้ครับ
จ้ะ
แล้วฟังคุณพ่อบ้างดีกว่าฮะ
พ่อก็ดีใจที่ลูกได้มาเป็นนักร้องนะลูก
ครับ
คืออยากให้เขาประสบความสำเร็จในการเป็นนักร้องนะลูก
ครับผม
<laughs> มีแค่นี้
ครับนี่แหละครับความรู้สึกของพ่อกับแม่ของน้องนัทนะฮะแล้วก็ขอถามน้องนัทกลับมั่งว่าความรู้สึกตอนนี้เป็นยังไงตั้งแต่ได้มาเป็นศิลปินกับพ่อกับแม่ความรู้สึกเป็นยังไงครับ
ค่ะ ค่ะ ก็ ภูมิใจค่ะเหมือนว่าเหมือนวันนี้แหละที่เรา เขาเรียกว่าอะไร มีจุดยืนเป็นของตัวเองละแล้วก็ได้ทำงานได้ทำหน้าที่
อ่า
ในสิ่งที่เราฝันในสิ่งที่เราอยากจะเป็น
ครับขอถามน้องนัทหน่อยครับความรู้สึกที่อยากจะพูดกับพ่อกับแม่
ค่ะ ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วค่ะนอกจากคำว่ารัก
คำว่ารักครับผม
ค่ะอย่างเดียวเลยค่ะตอนนี้ ก็ นานๆทีจะกลับบ้านไม่ค่อยมีโอกาสได้กอดได้หอมสักเท่าไหร่นานๆทีอะช่วงนี้ต้องจัดซะหน่อย
สักหน่อยหนึ่ง สักหน่อย นี่แหละครับเป็นบรรยากาศความอบอุ่นของครอบครัวชุบขุนทดนะครับแล้ววันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสถานที่ทุกสถานที่นะฮะที่เราแวะไปเที่ยวมาไปถ่ายทำมานะครับขอบคุณมากๆนะฮะแล้วก็ขอบคุณคุณพ่อตาคุณแม่ยายด้วย
ครับผมครับผม
โอ้โห
นะครับแล้วก็ขอบคุณแขกรับเชิญสุดพิเศษของเราน้องนัทมลิสาครับ
ขอบคุณพี่พันธ์เหมือนกันค่ะ
ขอบคุณครับแล้วก็อย่าลืมติดตามนะครับรายการชิงช้าเพลงฮิตนะฮะครั้งต่อไปใครจะเป็นพิธีกรใครจะเป็นแขกรับเชิญ ใครจะไปบ้านใคร รายการชิงช้าเพลงฮิตครับทุกวันอาทิตย์เที่ยงคืนครึ่งถึงตีหนึ่งครึ่งครับสำหรับวันนี้หมดเวลา ฝันดีราตรีสวัสดิ์ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ สวรรค์คงส่งลงมาให้เจอ หรือ ว่าเธอนั้นแปลงร่างได้